ขั้นตอนในการซื้อนี่ยุ่งยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะ
ผ่านปุ๊บได้รับรถเลย ไม่ต้องรอยังไงก็ขอบคุณพี่เดือนมากๆนะครับ
ค่ะ
ที่ไว้ใจทำให้ผม
ค่ะ
กับทีมงานได้มาดูแลจนถึงที่นี่ที่ไหนนะ
สระแก้วค่ะ
สระแก้วครับขอบคุณมากครับพี่เดือนครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับพี่เอพามาดูอีกคันนะครับ ที่กำลังจะออกส่งมอบนะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งที่สระแก้วนะครับ รอรับรถได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่เอจะพามาดูว่าคันนี้พี่เอแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าเลยนะครับ โลโก้ฝากระโปรงนะครับ จะเป็น Xpander นะครับ ตัว X เป็นสีแดงเลยครับ โดดเด่นมากๆครับเพื่อนๆครับ ด้านหน้ารถนะครับ จะมีสเกิร์ตของ Sport Rider M นะครับ พี่เอก็ใส่ให้ลูกค้าเข้าไปด้วยนะครับ โดดเด่นเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ ประกบด้านข้างด้วยนะครับ ทีเดียวเลย เป็นชุดเดียวกันเลยครับของ Rider นะครับ ด้านบนยังมีนะครับ คิ้วกันศาสตร์ พี่เอใส่เพิ่มให้กับลูกค้านะครับ เป็นชุดหนึ่ง4ชิ้นเลยครับ แล้วก็เบ้ามือจับนะครับ ตัวนี้จะเป็นกันรอยเบ้ามือจับนะครับ โอเค ส่วนตัวท้ายก็จะเป็น Sport Rider M ในชุดนะครับ โอเค สวยงามไหมครับเพื่อนๆ คันนี้พี่เอปล่อยไปในแคมเปญโปรโมชั่นนะครับ ดอกเบี้ย 0% นะครับ หากเพื่อนๆ คนไหนสนใจทักหาพี่เอได้เลยนะครับ ตอนนี้รถพร้อมจัดส่งแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปที่จังหวัดสระแก้วนะครับ แล้วเจอกันไปเลยครับ สวัสดีครับพี่เดือนครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เห็นรถแล้วเป็นไงบ้างครับ
โอ้ดีใจค่ะ สวย ถูกใจค่ะสีถูกใจด้วย
ถูกใจ ตรงตามที่ เซลล์เสนอนะครับ ตรงตามที่ขอเลย
ค่ะ ตรงเลยค่ะ
ครับผม แล้ว ขั้นตอนในการซื้อนี่ยุ่งยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะ ก็คือเพจอะเพจเขามีอยู่แล้วเนาะเราก็
ครับผม
ติดต่อเซลล์ได้เลยอะค่ะ
ต่อเซลล์ได้เลย
อืม
ผ่านปุ๊บได้รับรถเลย ไม่ต้องรอยังไงก็ขอบคุณพี่เดือนมากๆนะครับ
ค่ะ
ที่ไว้ใจทำให้ผม
ค่ะ
กับทีมงานได้มาดูแลจนถึงที่นี่ที่ไหนนะ
สระแก้วค่ะ
สระแก้วครับ
<laughs>
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับพี่เดือนครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.